วิทยุนะครับจะเป็นของ Pioneer นะฮะเป็นตัว อาร์ เอส พิเศษเลยนะครับด้านบนจะมีซันรูฟด้วยนะครับขับนี่ไม่มีเสียงดังกุ๊กกุ๊กกักกักไม่มีเลยเสียงรบกวนเข้ามาถือว่าน้อยมากนะครับ หกแสน บาทมีทอนนะครับออปชั่นตัวนี้ก็ได้เป็นตัว อาร์ เอส เลยเป็นตัวท็อปเลยมีซันรูฟด้วย สวัสดีครับวันนี้มีรถจะมาแนะนำหนึ่งคันนะครับเป็นรถ Honda HRV นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับสีขาวนะครับเป็นตัว อาร์ เอส นะครับก็เดี๋ยวพาไปชมรถกันครับ ก็เจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Honda HRV นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับสีขาวนะครับเอ่อเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ อาร์ เอส นะครับด้านหน้าเนี่ยนะฮะจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับก็เป็นไฟ Daytime Running Light ด้วยนะครับตอนกลางวันก็ติดตลอดเวลานะครับ กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโครเมียมขนาดใหญ่เลยนะครับอันนี้เป็นตัว Minor Change และเรียบร้อยนะครับกระจังหน้าก็ จะ เป็นโครเมียมขนาดใหญ่สวยเลยทีเดียวนะครับด้านล่างนะครับไฟตัดหมอกจะเป็น แอล อี ดี นะครับจะเป็นแบบแนวยาวนะครับกันชนด้านหน้าเนี่ยด้านล่างเนี่ยนะครับจะตัดด้วยสีดำนะครับก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับสีดำตัดกับสีขาวนะฮะเดี๋ยวพามาดูด้านข้างกัน นะครับ ด้านข้างจะเป็น ล้อแม็กขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะครับขนาดยาง สองหนึ่งห้า ห้าห้า สิบเจ็ด นะครับเป็นยางโยโกฮาม่าบลูเอิร์ธนะครับสัปดาห์ที่เอ่อ สี่สิบปีสองพันยี่สิบสองนะครับยางปียี่สิบสองเลยนะฮะ เอ่อ คิ้วด้านข้างนะครับก็จะเป็นสีดำตัดกับตัวรถสีขาวนะครับค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ กระจกมองข้างจะเป็นสีดำด้วยนะฮะตัว อาร์ เอส นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับกระจกข้างอยู่ตรงนี้นะครับ ปรับแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะฮะ ตรงนี้ลูกค้ามีติดเพิ่มขึ้นมาจะเป็นคิ้วกันศาสตร์อันนี้เหมือนจะเป็นของแท้ด้วยนะครับนะฮะเพราะคิ้วมันเป็นกิฟต์นะครับ มือจับประตูจะเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็ที่มือจับก็จะ Smart Entry ถ้ามีกุญแจอยู่ที่ตัวก็สามารถกดเปิดหรือปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้านล่างนะครับจะมีเป็น บันไดข้างนะครับคันนี้จะมีเป็นบันไดข้างบันไดข้างด้วยนะครับแล้วก็กาบด้านข้างเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังนะฮะจะเป็นไฟ แอล อี ดี เป็นไฟแบบทูบนะครับแล้วก็เป็นสโมคโคมด้วยนะครับเป็นโคมดำนะฮะแล้วก็มีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับว่าเป็นรุ่น อาร์ เอส นะครับด้านล่างนะครับก็จะเป็นกันชนสีดำนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดในนี้ด้วยนะฮะตัดกับตัวรถสีขาวนะครับกล้องมองหลังนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะมีคิ้วโครเมียมคาดตรงกลางนะครับด้านบนก็จะมี ไฟปัดน้ำฝนนะครับสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับแล้วก็มีครีบฉลามอยู่ด้านบนด้วยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูห้องโดยสารด้านหลังนิดนึงนะครับ นะฮะ ก็อันนี้ภายในนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับด้านหลังก็อเนกประสงค์เลยนะฮะ เอช อาร์ วี สามารถพับเบาะแยกได้เป็น หกสิบ สี่สิบ นะครับ ราบเรียบเลยนะครับก็ สไตล์ลักษณะเหมือน Honda Jazz เลยนะครับสามารถขนของได้นะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยนะครับ อ่าพาไปดูแล้วด้านหลังเนี่ยสามารถปรับเอนได้หนึ่งระดับนะฮะอย่างนี้นะ นะครับเผื่อมันจะชันเกินไปสำหรับการนั่งนะครับสามารถปรับได้นะฮะ นี่ปรับลงมาอย่างนี้นะฮะมันก็จะเอนเยอะหน่อยนะครับ โอเค ไป เดี๋ยว พาไปดู ตะเข็บด้านข้างกันน้องเกมไป พาไปดูตะเข็บด้านข้างกันนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวนะฮะ ผมจะดึงตะเข็บให้ดูทุก ตำแหน่งเลยนะครับเผื่อลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ นะฮะจะได้ ดูวิดีโอนี้นะครับและเผื่อประกอบการตัดสินใจได้นะครับดูได้เลยครับความกลมนะครับ ของเม็ดอาร์คนะครับ กลมทุกตำแหน่งเลยนะมือตัวมือจับหุ่นยนต์ยังอยู่นะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวไปถึงประตูหลัง นะครับ ประตูหลัง อ่า นี่นะฮะ เกม นี่นะฮะ ตัวที่จับ มือจับหุ่นยนต์ยังอยู่นะครับ โอเค ประตูซ้าย หลังซ้ายนะ นี่ หลังซ้าย นะครับ นี่ครับรอยมือจับหุ่นยนต์ยังอยู่นะฮะ รถตัวถังเดิมนะครับไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แต่อย่างใดนะครับหากซื้อไปนะครับ ตรวจสอบพบเจอนะครับ รถมีชนหนักเอากลับมาคืนได้เลยนะครับทางร้านยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ นี่ครับมือจับหุ่นยนต์ยังอยู่นะฮะสบายใจได้นะครับ รถอยู่ในเกณฑ์สวยเลยนะตัวถังผมให้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีชนหนักนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูภายในกันไป โอเคครับ มาถึงภายในนะครับ ภายในคันนี้นะฮะจะตกแต่งด้วยหนังสีดำนะครับ แผงประตูด้านข้างนะครับ เป็นหนังสีดำนะครับเอ่อแล้วก็พวกแดชบอร์ดตรงนี้นะฮะก็สามารถ ปรับกระจกไฟฟ้าต่างๆ ผมขึ้นมานั่งนะครับ ก็ เบาะหนังนะครับ ก็ตัดเย็บค่อนข้างดีเลยทีเดียวกระชับเลยทีเดียวนะฮะหรูเรียบหรูเลยนะ มันจะเป็นเหมือนแบบรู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 นะครับ สวยเลยทีเดียวนะนะฮะเดี๋ยวผมลองสตาร์ทนิดนึงนะครับ คันนี้นะครับรถวิ่งอยู่ที่ แปดหมื่น นะครับ นะครับกับ ห้าร้อย กิโลเมตรนะครับโอเค อ่าที่พวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังวัสดุดีนะ ผมว่าวัสดุแบบไม่ค่อยเหมือนแจ๊สไม่ค่อยเหมือนซิตี้เท่าไหร่ ดูเป็นหนังดีเลยอะนะฮะก็ เอ่อ ด้านขวานะครับมี cruise control นะครับ ด้านซ้ายจะเป็นตัวพวงมาลัย multifunction นะครับ ด้านหลังพวงมาลัยนะครับจะเป็น paddle shift ปรับเปลี่ยนเกียร์นะครับ วางสายรับสายโทรศัพท์อยู่ด้านล่างซ้ายมือนะครับ แล้วก็เอ่อพวกแดชบอร์ดสามารถปรับได้จากนี้นะครับนะฮะด้านขวานะครับ ตรงแดชบอร์ดก็จะปรับได้นะครับ รถวิ่งที่ แปดหมื่นห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ ไฟเนี่ยเป็นไฟหน้าเป็นออโต้นะฮะ ไฟเป็นออโต้ด้วยนะครับ แล้วก็ระบบแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะครับ ก็ มีปุ่มปรับอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถตั้งได้นะครับ จะเป็นออโต้หรือปกติ เกียร์นะครับ มาถึงเกียร์เป็นเกียร์คันโยกแบบปกตินะ แล้วก็จะมีตัว shift lock อยู่ด้านบนนะครับ ถ้าเกิดจะต้องจอดให้รถเข็นได้นะ เบรกมืออยู่ตรงนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ ก็วิทยุนะครับจะเป็นของ Pioneer นะฮะ อันนี้เป็นวิทยุติดรถมาเลยนะครับ เป็นของ Pioneer นะ ก็มีบลูทูธมีอะไรมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวปุ่ม Push Start นะครับ ก็มีกุญแจอยู่นะครับ ก็สามารถสตาร์ทรถได้เลย ด้านบนนะครับ ก็เป็นตัว อาร์ เอส พิเศษเลยนะครับ ด้านบนจะมีซันรูฟด้วยนะครับ นี่พิเศษมากๆเลยนะ ตัวซันรูฟ ชอบมากเลยอะ HRV ตัว อาร์ เอส ชอบก็เพราะตรงซันรูฟเนี่ยแหละนะ สามารถเปิดได้นะครับ จะเป็นเปิดตัวกระจกข้างบนอย่างเดียว หรือเปิดเขาเรียกเปิดตัวม่านนะครับ ซึ่งตัวใหม่อ่ะงงมากเลยอ่ะไม่ทำไม่ทำไอตัวม่านข้างล่างมาร้อนมาก อาร์ เอส ตัวใหม่อ่ะบอกเลย นี่ ตัวนี้ยังทำมาเลยอ่ะเป็นผ้าปิดเนี่ย นะ สวย น่าใช้มากนะครับ น่าใช้มากเลยทีเดียวนะ โอเค เดี๋ยวเรา ไปดูที่ห้องเครื่องกันครับ ภาษีไม่มีขาดนะครับ หมดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ก็รถที่ร้านไม่มีภาษีขาดอยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้นะฮะเอ่อเครื่องล้างทำความสะอาดและเรียบร้อย ตัวถังสวยมากๆเลยนะ ฝากระโปรงหน้านี่สติกเกอร์มอกยังอยู่นะครับ สติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่นะครับ ฝากาวฝากระโปรงนะครับ นะฮะกาวเดิมนะครับ คานหน้าเดิมทุกตำแหน่งเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะไปทดลองขับรถให้ดูด้วยนะครับ test drive ให้ดูด้วยนะฮะว่ารถ feeling ในการขับขี่เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองรถกันครับ ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวเอ่ออันนี้เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าตัว HRV นะครับ ตัวปี สองพันสิบเก้า เป็นรุ่น RS นะครับ ออกไปทดลองกันขับขี่บนถนนจริงนะครับ ก็อันนี้กระจก บานหน้านะครับ ก็บานค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ ทัศนวิสัยค่อนข้างดีเลยนะครับ กระจกหูช้างก็มองเห็นชัดเจนนะครับ ทั้งสองฝั่งซ้ายและขวา ก็กระจกบานค่อนข้างใหญ่นะครับ ช่วงล่างนะครับก็ยัง แน่นนะครับ แล้วก็ยังดีอยู่เลยนะครับ ก็ไม่มีเสียงนะครับ เอ่อขับพวกลูกหมากยางเหล็กกันโคลงอะไรต่างๆ ก็ ขับนี่ไม่มีเสียงดังกุ๊กกุ๊กกักกักไม่มีเลยนะครับ ช่วงล่างอยู่ในเกณฑ์สภาพผมให้เลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ดีเยี่ยมครับ ก็คันเร่งนะครับเอ่อการตอบสนองค่อนข้างดีเลย ก็คือเหยียบ แตะแล้วไปเลย แตะแล้วไปรถไม่อืดนะครับ ก็อันนี้เป็นตัว พันแปดร้อย เนาะก็เครื่อง พันแปดร้อย เหยียบแล้วก็ตอบสนองได้ดีเลย ก็เสียงจากภายนอกเนี่ยนะครับทำได้ดีเลยทีเดียวก็ เสียงรบกวนเข้ามาถือว่าน้อยมากนะครับ ยางก็ยังอยู่ในเกณฑ์สภาพ ดีเลยนะครับ ไม่ดังนะครับ ก็ระบบไฟฟ้า ทุกอย่างนะครับ ทั้งคันก็ใช้งานได้ปกตินะครับ กระจกหน้านะครับ ซ้ายขวานะครับ กระจกหน้าซ้ายขวาเป็นออโต้ด้วยนะครับ กดลงแค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ถ้าบานซ้ายข้างหลังขวากับหลังซ้ายเนี่ยจะไม่ใช่ออโต้นะครับ ต้องกดค้างนะฮะ ใช้ได้ทุกบานปกตินะครับ ก็สำหรับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับรถ เอส ยู วี หรือรถ Crossover ขนาดเล็กนะครับ ในราคา ประมาณไม่เกิน หกแสน บาทนะครับ ก็คันนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งตัวเลือกเลย หกแสน บาทมีทอนนะครับ ราคาผมขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ออปชั่นตัวนี้ก็ได้เป็นตัว อาร์ เอส เลยนะครับ เป็นตัวท็อปเลยมีซันรูฟด้วยนะครับ แล้วก็รถวิ่งเพียงแค่ แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยนะครับ กับราคาประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ สอง สี่ สอง นะครับ หรือว่าที่ ไลน์ แอด มัดรูมคาที่เพจร้าน MUSHROOMCAR ก็ได้นะครับผม หรือสามารถมาชมรถได้ครับ ตัวจริงเราหรือว่ามาทดลองขับได้นะครับ ที่ตลาดรถยนต์พรีเซนเตอร์วงแหวนนะครับ ประตูสี่ ก็หลังจากที่เราได้ทดลองขับขี่เจ้าตัว HRV คันนี้มาแล้วนะครับ รถน่าใช้มากๆเลยนะครับ รถตัวถังเดิมนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เห็นคลิปนี้แล้วนะครับ สนใจเจ้ารถ HRV คันนี้นะครับ ก็ไม่สะดวกเดินทางมาเซ็นไฟแนนซ์ที่ร้านนะครับ เรามีไฟแนนซ์เซ็นถึงบ้านเลยนะครับ ไม่สะดวกมารับรถนะครับ เรายินดีจัดส่งให้ท่านฟรีถึงบ้านเช่นกันนะครับ อันนี้ผมรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้ด้วยนะครับ สองปี สองหมื่น กิโลเมตรไปเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ สอง สี่ สอง หรือว่าที่ ไลน์ แอด มัดรูมคาที่เพจ MUSHROOMCAR ก็ได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยละกัน เดี๋ยวนี้โป้งลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ